ครับผม มิ้มครับผม เอาน้ำบักไงเลย ดูใกล้ๆครับ ฮืดโถ น้ำ ปิดตาโบะเลยครับ ปิดตาโบะเลยเพื่อนเอ้ย ใช้กระดาษเป่าโอ้โหฉาบปูน ให้ดูใกล้ๆครับโอ้น้ำมายราบนี่อ่ะ นี่ครับ หัวน้ำอลังการเลยครับ ตัดครับผม บูด หัวน้ำเพื่อนๆปิดตา งามโบะเลยครับนี่ หนักครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อโอ้หัวน้ำเป็นกิโล สวยสวยสวย บู๊ยครับ ตัวนี้มิ้มตัวผู้ครับผม หัวน้ำปิดตาโบ๊ะเลยครับ เชิงดุด้วยครับ ตัดก่อนครับผม นู่นครับผมอีกรังหัวน้ำบึ้มๆเลยครับ วันนี้เลาะมิ้มครับผม อากาศครึ้มๆไม่ตกครับผมถึงแต่เมื่อวานละช่วงบ่ายๆโอ้ครับหัวน้ำบึ้มๆเลยครับผม ว้าวอีกแล้วครับผม ครับ เป่าควันใส่เลย โอ้หัวน้ำบึ้มๆอีกแล้วครับ โอ้บินสวนเลยครับ โอ้หัวน้ำ นี่รังที่5แล้วนะครับนี่ผม ได้ถ่ายแค่ไม่กี่รังครับผม โอ้สวยมากกันเพื่อน สวยมากครับนี่ หัวน้ำมิ้ม แจ่มจริงๆครับ ตัดก่อนครับผม หัวน้ำ เขย่าก่อนครับผม เขย่าเขย่า โอ้หัวน้ำ แน่นเปี้ยเลยครับแต่ละรังน้ำทั้งนั้นครับผมในรู นี่กำลังไล่ปิดตาครับผม แจ่มเลยครับ เก็บก่อนครับผม นู่นครับเพื่อนๆอีกรังรังงามอยู่ครับ นู่นอยู่ข้างในนู่นต้องหาทางลงไปเอาครับผม โอ้ลำดำเห็นไหมครับ นั่นนะครับดำๆ อยู่ข้างในเลยครับในพุ่ม ไปครับผมเดี๋ยวลงไปเอาข้างล่าง นี่ครับผม นี่ลงมาแล้ว จุดกระดาษก่อนครับผม จุดกระดาษ นี่ครับน้ำงามจริงๆครับผมมิ้มแต่ละรัง สะอ่อนคักพี่น้องเอ้ย เก็บครับผม นี่เพื่อนๆอยู่ติดดินเลยมั้งนี่บินเข้าเป็นออกตรงนี้เลยครับนี่ นี่ครับ นี่บินเข้าเป็นออกตรงนี้แหละ ยังไม่เห็นรังครับผม นี่ครับ ไปลุ้นกัน โอ้เพื่อนๆ หัวน้ำฉาบปูนอีกแล้วครับ ปิดตาไม่มิดเลยครับ เป่าควันใส่ก่อนอันตราย นู่นครับ ฉาบปูนอีกแล้ว ครับให้ดูไกลๆก่อน เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับผม นี่ครับ รังนี้น้ำหวานปิดตาครับผมแต่เกสรเยอะไปหน่อย รังนี้ แต่ก็สวยอยู่ครับได้อยู่ ไปครับผมเก็บ ร้อน เมื่อเช้าแดด เมื่อเช้าครึ้มๆไม่มีแดดผมก็เลยร้อหามีพอสักพักหนึ่ง นี่ประมาณ 11 โมงจะเที่ยงแล้วครับ เริ่มมีแดดแดดร้อนเลยนู่นครับ แดดร้อนแดดร้อน เก็บครับผม นี่ครับเพื่อนอีกหลังนึงอยู่ข้างในครับผมอยู่ที่รกต้องจุดครบเข้าก่อนครับผม โอ้ โอ้ โลกมากครับต้องมุดเข้า ต้องให้ผึ้งโดนมิ้มโดนขวนก่อน โอ้นี่ครับ โอ้หัวน้ำ นู่นครับ หัวน้ำทำยังไงไม่รู้กลมๆ ทำแปลกๆครับรังนี้ เดี๋ยวตัดก่อนครับผมเดี๋ยวไปดูข้างนอก โอ้โหหัวน้ำกลมๆครับผมทำยังไงไม่รู้ แปลกๆครับผมรังนี้ นู่นครับ เขย่าก่อนครับผม ทำแปลกๆหัวน้ำกลมๆ สวยครับผม น้ำทั้งนั้นเลย เก็บก่อนครับ ครับอีกรังยังจะล้างแล้วครับแต่หัวน้ำยังปิดตาอยู่ครับผม มีมันใกล้ล้างแล้วนี่ แต่หัวน้ำยังปิดตาอยู่ครับ เดี๋ยวเป่าควันก่อนนะครับผม นู่นครับอีกรังเพื่อนๆ หัวน้ำอุ้มๆเลยครับ โอ้โห แหลมเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวเอากระดาษก่อน เพื่อนๆอย่างนี้เกศนางฟ้าเลยครับนี่ ดูครับ โอ้งามเลยครับนี่ ขาวจั๊วเลยครับนี่ หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับ ครับ เดี๋ยวเขี่ยให้ดูเพื่อนๆนี่ครับหัวน้ำ ให้ดูหัวน้ำครับ โอ้งามครับผมงามจริงๆ ตัดครับผม ก็อย่างงามเลยเพื่อนๆ อย่างงามเลยครับนางฟ้าครับผมอย่างนี้ สุดยอดน้ำเต็มเปี้ย เก็บครับผม ครับผม อีกรังอยู่ตรงนี้แหละครับ มุดเข้ามามองเห็นดำๆอยู่ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับโอ้นู่น นู่น ข้างในครับ โอ้หัวน้ำป่องอยู่ครับ รังงามอยู่ มองเห็นดำๆ เห็นเป็นข้าวเป็นออกก็เลยส่องดูครับ นี่ครับ ไม่พอเห็นอยู่ครับนี่ เดี๋ยวจุดกระดาษก่อนครับผม เพื่อนๆ หัวน้ำอีกแล้วครับผมอลังการอีกแล้วครับ ไม่รู้รังที่อะไรแล้วจำไม่ได้ไม่ได้นับบางรังก็เอาแต่หัวน้ำบางรังก็ เอาตัวอ่อนครับผม บางรังก็เล็กบางรังก็ไม่ได้ถ่ายครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันครับผม ดูหัวน้ำ ปิดตาขาวโบ๊ะเลย สวยงามมาก น่าจะเป็นเกรดเอเลยมั้งครับนี่ โอ้เดี๋ยวตัดก่อนครับผมไปเจอข้างนอกรก รกมากครับ บู๊ยหัวน้ำเพื่อน ฉาบปูน บู๊แต่ละลัง สะออนครับเด้อพี่น้อง เฮ้อ ฉาบปูนสวยเลยครับ มองไปแสงแดด โอ้โห แดดร้อนเลยครับสวยงามจริงๆครับผม หัวน้ำ แดดร้อนครับไม่ไหววันนี้ นึกว่าฝนจะตกครับผมเมื่อเช้าครึ้มๆก็เลยไม่ได้เตรียมตัวหาผึ้งครับ เลยออกรอบมิ้มตามคลอง พลอยเธออะไรก็ไม่ได้เอามาครับผมเอาแต่ตะกร้ามาหาใส่มิ้ม ดูเพื่อน งามจริงๆครับผม ไม่รู้รังที่เท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านครับผม เพราะว่าทับแล้วมันรื้อไม่ได้แล้วครับอยู่ข้างใน ในตะกร้า นี่ครับ ซ้อนกันไว้ ไปเพื่อนๆไปต่อครับผมนี่ก็บ่ายโมงเกือบบ่ายสองแล้วครับรอๆเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับ ให้ดูความงามครับผม แต่ละรังวันนี้งามทั้งนั้นครับผม นี่ครับผม เมื่อกี้เดินเก็บมิ้มพอดีได้ยินเสียงวื้อๆก็เลยมาดูครับ ออกขี้ออกเยี่ยวพอดีครับผม ก็เลยมาดูครับผมอยู่ใกล้กันเลย โอ้หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับ ออกขี้ออกเกี้ยวพอดี จังหวะของเราครับผมจังหวะผึ้งออกขี้ออกเกี้ยวเราก็เห็นรังที่อยู่ที่รกๆ โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเราให้เขาสงบก่อนเดี๋ยวตัดครับผม นี่ครับอยู่ข้างในเนี่ย ดำๆ นี่ครับ นี่ปลายนี้ครับผมกำลังเข้ารังนี่ โอ้ฟุกอีกแล้วครับผม หมานมิมครับวันนี้ตั้งใจหามิมครับ อากาศไม่ดีเมื่อเช้า เสียดายไม่ได้ออกรอบผึ้งหลวงครับไปไกลไม่กล้าไปไกลกลัวฝน เห็นเขาบอกพายุจะเข้า แต่พอเที่ยงมาแดดเปรี้ยงเลยครับ นู่นครับดูแดด อย่างแรงไม่มี เมฆเลยครับเมฆนิดเดียวนี่ก้อนนี้ก้อนเดียว ฟุกแล้วครับฟุกแล้วครับ เดี๋ยวก่อนครับผม รังอย่างใหญ่เลยครับ หัวน้ำปิดตาโบ๊ะเหมือนกันครับผม แต่อยู่ต้นหนามมันจะราบยักษ์ โอ้โห เป่าควันใส่ก่อน นู่นครับหัวน้ำเบลเลอร์เลยครับรังใหญ่ อ่ะเดี๋ยวตัดก่อนครับผม โอ้โหเพื่อนๆแต่ละรัง งามจริงๆครับผมงามหยดเลยครับหัวน้ำ รังใหญ่ครับ หัวน้ำเบลเลอร์ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผมหนัก ที่จับไม่มีครับผมที่จับนิดเดียวเดี๋ยวหล่นหลุดมือ สวยๆครับ นี่ครับเพื่อนๆรังหนึ่งอยู่ข้างในนี่แหละครับ ดำๆอยู่ครับ สองรังเลยครับผม อุ้ยสองรังนู่นรังหนึ่งรังเล็ก รังใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ โอ้สองรังครับผม ฟุกฟุกฟุก รังเล็กอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจุดคบเป่าแล้วก็แหวกให้ดูครับผมรังเล็ก นี่รังใหญ่ ฟุกเลยครับ รังใหญ่ แหวกเข้ามาแล้วครับ แก่ครับผมแต่หัวน้ำโอ้โหอย่างสวยเลยครับ นี่เห็นแค่ข้างๆนะครับนี่ นู่นใหญ่เลยครับ ยาวลงข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวตัดก่อนครับผมรังเล็กอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปตัดครับผม โอ้โหหัวน้ำเพื่อนแก่ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งรังไว้ดูหยอดน้ำในรังเลยครับผม โอ้โหสุดยอดเลย ตรงนี้น้ำหมดนะครับนี่ที่ปิดตานี่ไม่ใช่ตัวอ่อนนะครับนี่ เนี่ย ปิดตานี่ครับ นี่ตัวอ่อนนะน้ำทั้งนั้นเลย โอเคผมเดี๋ยวผมแต่ง รังก่อนมีหญ้ามีอะไรครับผม เดี๋ยวร้อนมันละลายเดี๋ยวเขาไปเอารังเล็กครับ โอ้ร้อน นี่ครับผมรังเล็ก แต่ไม่เล็กนะครับ เล็กกว่ารังนั้นเฉยๆครับผมรังสวยอยู่ครับ อยู่หัวน้ำ เพราะว่ารังโน้นรังใหญ่ก็เลยเรียกรังนี้รังเล็ก แต่ไม่เล็กครับผม หัวน้ำโบ๊ะเหมือนกันครับผม เดี๋ยวตัดก่อนนี่ รังใหญ่อยู่ตรงนี้นี่ไงแม่เต็มเลยครับนี่ ตัดก่อนครับผม โอ้ฟุกเลย นี่ครับผม รังเล็กแต่ไม่เล็ก สวยๆเหมือนเดิมครับ เก็บอีกแล้วครับผม ป้าวันนี้ฟุกครับฟุกแน่ฟุกมิ่มไหมพี่น้อง ครับผม คงต้องกลับแล้วครับผม เต็มทั้งสองตะกร้าแล้วครับตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่เต็มเลย รอกลับแล้วครับ แล้วก็ส่องกลับไปเรื่อยเผื่อฟุก ใส่ได้อยู่ครับอีก3 4 5 ลังได้อยู่แต่ว่า ต้องจัดให้มันดีๆ กลับแล้วครับเพื่อนๆ เผื่อได้ฟุกอีกเผื่อได้อีกเดี๋ยวถ่ายให้ชมเหมือนเดิมครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้หามิมครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับถึงบ้านแล้ว สรุป กี่ลังครับผมแบบ สวยๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่มีรัง9รังครับผม9แต่ว่าขายไป2แล้วครับขายข้างทางไป2เขาขอซื้อไป2รัง แล้วก็ที่รังแก่หัวน้ำบึ้มๆครับผมไม่ได้เอารัง นะครับ หัวน้ำทั้งนั้น1 8แล้ว9 10 11ครับ นี่รังเล็กก็ผมรวมกัน12 3 14ครับผม เป็น14รวมแล้วเป็น10 16ครับวันนี้พอขายไป2โอ้โหมีแต่บึ้มๆครับผมให้ดู มีแต่บึ้มๆเลยครับนี่ให้ดูเลยครับหัวน้ำ แต่ละรัง นู่นครับ นี่ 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 โอ้โห สวยๆทั้งนั้นครับผม